สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สถานีธนบุรี 10:13 น.รถจักรทดสอบ QSY นั้นยังไม่เข้ามานะครับ กำหนดการออกจากบางซื่อรถจาก QSY 9 นาฬิกาตรง แล้วก็มาชะลอทางอยู่บริเวณสะพานพระราม 6 นะครับ แล้วก็วิ่งมานี่ก็ มารอที่ธนบุรีกัน ที่นี่สถานีธนบุรีก็รีวิวไปเลย ข้างๆป้ายสถานีธนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำหรูหรากว่าที่บางซื่อแน่นอนครับ บางซื่อนี่ ไม่ค่อยจะหรูจะหราสักเท่าไหร่ ระหว่างนี้จะมีรถเข้ามาหนึ่งขบวนครับ ชีวิตผู้คน ริมทางรถไฟแล้วก็ริมสถานีธนบุรีนะฮะจะเป็นตลาด สดนะครับ แล้วก็ชีวิตผู้คนที่อยู่ข้างๆก็แบกของหาบของแล้วก็เดินข้ามกันไปมา แล้วก็ใช้ตรงนี้แหละครับ ด้านหลังนะฮะด้านหลังของเราเนี่ย ใช้เป็นที่ขี้เยี่ยวแล้วครับมาแล้วครับ เป็นรถธรรมดานะครับ ดูต้นไม้ใบหญ้านั้น ได้น้ำได้ฝนนะครับ เขียวชอุ่ม
ผู้โดยสารเดินข้ามไปทางชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังด้วยนะคะ
เข้าจอดชานชาลาหนึ่งนะครับ
ชานชาลาที่1ค่ะ
4144อาสตอมทำขบวน ธนบุรีน้ำตก น้ำตกธนบุรี ป้ายเดียวใช้ทั้งไปและกลับ ป้ายนี้ฮะธนบุรีน้ำตก
ก่อนผู้โดยสาร
ไปก็ธนบุรีน้ำตก ขากลับก็ธนบุรีน้ำตกนะครับ
ถูกต้องครบ
ใช้ป้ายเดียวไปและกลับนะดีไม่กลับหัวกลับหางนะครับ
ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่1125ปลายทางนครปฐม เที่ยวเวลา 10 นาฬิกา
หลังจากรถจอดนะครับ ก็จะมีการนี่ ขึ้นไปทำความสะอาดกัน สถานีธนบุรี เมื่อขบวนธรรมดา น้ำตกธนบุรีเข้าจอดรถดีเซลรางที่จอดรออยู่ก็พร้อมที่จะออก ทำการนะครับเสียงตีระฆังตีไปแล้ว นี่ฮะดีเซลรางที่จอดอยู่ข้างๆ เอ้ยยะ ธนบุรีนครปฐมครับ ขบวนนี้ก็จะไปนครปฐม นี่คือสภาพทางรถไฟในเมืองนะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มนะ อุดมสมบูรณ์ ขบวนธรรมดาเมื่อผู้โดยสารลงหมดแล้วก็ลากไปทำความ สะอาดนะครับเอาไปเข้าชานชาลา2เพื่อจะได้ เช็ดปัดขัดล้างทำความสะอาดนะครับ ลากไปเดี๋ยวก็ดันกลับ ที่นี่นะครับถ้าเราไปยืนอยู่ทางด้านโน้นนะที่คนเสื้อส้มๆเขายืนอยู่ จุดโน้นจะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับจากฝั่งตลาดเดินข้ามมาเยี่ยวผมลงคลิปตรงนี้บ่อยนะครับมาเยี่ยวเนี่ย ดีเหลือเกิน ขบวนธรรมดาเมื่อครู่เข้า รางที่3นะครับ ไม่ได้เข้ารางที่2ถูกถอยดันกลับเข้ามาแล้วเพื่อ ปัดล้างทำความสะอาด เช็ดขัดปัดถู ดูเลขดูเบอร์ หมดแล้วครับยาวมาจากโน่นเลย หนุนล้อไว้นะครับ น่าจะถ้าเอาอะไรมาหนุนล้อไว้เอาโอเค ตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ตึกด้านหลังนั้นก็จะเป็นโซนของโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ ทางโน้นก็จะเป็นโรงรถจักรนะครับอยู่ด้านหลังรถ คันขบวนนี้นะฮะ โน่นนะตรงแท้งน้ำนั่นนะ ก็จะเป็นโรงรถจักร ธนบุรี
โดยสารโปรดระมัดระวังนะคะ จะมีขบวนรถเข้าในชานชาลาที่1ค่ะ
หมายเลข5215